ค่ะทุกคน หัวมันล้านแบบนี้เลยนะทุกคน นี่ น้องหัวล้านนะคะ เราจะมา ตัดชุด ผ้าแบบว่า ผ้าที่เอาไปใส่เวลาเข้าห้องน้ำอะค่ะพัดผ้าเช็ดตัวนะคะ มาตัดกันเลยค่ะ ระหว่างรอนะคะให้ทุกคนนะคะ ทายกันมาว่า เปียสองอันนี้นะคะ อันไหนสวยกว่ากันนะคะ อันไหนสวยก็คือ กดคอมเมนต์มาเลย คือจะเปิดคอมเมนต์ไว้ให้นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ตัดนะคะ พอตัด แบบนี้ ตัดให้มันมีร่องๆตรงนี้เอาไว้รัดกับตัว เพราะเราจะไม่ใช้กาว ถ้าใช้กาวมันจะติดสนิทเลย นะคะ ระหว่างรอให้คนนะคะทำอะไรก่อนก็ได้นะคะ เราจะตัดให้คนออกมาดูแล้วก็ใส่ให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไง เราจะตัดผมสั้นด้วย เอ้ยผมยาวด้วยนะคะ อยากให้ใส่ตุ๊กตาตอนผมยาวไหม ถ้าอยากกดคอมเมนต์ว่าอยากแล้วไปดู แล้วให้ทุกคนไปดู EP 3นะคะ มันจะมี3 EP ด้วยกัน อันนี้ EP 2 EP 2ก็วันเดียวกัน เพราะว่า มันต่อไม่ได้นะคะคือแบบขี้เกียจเอาไปตัดต่อนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จก็จะใส่ให้ดูก่อนนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะ อาจจะใส่ให้ดูนะคะ ใส่กับตัวตุ๊กตาเลย เสร็จแล้วก็รัดนะคะ รัด น้องยกมือหน่อยค่ะ น้องจะได้รัดแบบ DMV นะคะ รัดแบบพอดีนะ นี่ค่ะ เอ้ยน้อง อย่าหลุด นี่นะคะ น้องก็ใส่แบบนี้ได้เลย นะคะถอดแล้วก็มาตัดผมยาวกันนะคะ นี่เป็นผมยาวแบบนี้ มาตัดกันเลย แล้วก็ ตอนแรกอาจจะทำเป็นเปียแต่ขี้เกียจนะคะ ใครยังไม่ได้ใครเพิ่งเข้ามาดูแล้วก็บอกว่า เฮ้ย แต่ว่า เอ้ยเราพลาดอะไรหรือเปล่าคือแบบว่า เฮ้ย เห็นไหมคะเพิ่งเข้ามาดูก็เห็นนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปยาวนะคะ ก็ตัดออกมาให้มัน
ใครยังไม่ได้คอมเมนต์นะคะว่าสองอันนี้อันไหนสวยกว่ากันนะคะคอมเมนต์มาด้วยค่ะ
นี่นะคะแล้วเราตัด เดี๋ยวพอเราตัดเสร็จนะคะ จะไป EP จะหยุดแล้วก็ให้ทุกคนไปดูต่อ EP 3
ไปดูต่อ EP 3นะคะ